โอเคครับผมก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Hitman Reborn กันอีกแล้วนะครับผมก็มาเพิ่งเปิดตัวใหม่ในวันที่แล้วกันเลยนะครับผมก็เราก็มาเล่นกันนั่นเอง ก็ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเกมนี้เพิ่งเปิดใหม่ที่เกมที่ผมเคยลงไปแต่ก่อนนั้นก็คือ เป็นเกมชื่อเดียวกันครับผมแต่เปิดในประเทศของประเทศจีนนะฮะตอนนี้เปิดในประเทศของไต้หวันนั่นเองนะครับผม ประเทศจีนนี่ก็ต้องลงชื่อมากมายนะครับ แบบว่าต้องลงนู่นตรงนี้แบบว่าต้องยืนยันตัวตนอะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ลำบากใช่ไหมทุกคน แต่ไต้หวันไม่ต้องลงสมัครอะไรเลย ไม่ต้องลงสมัครสสไม่ต้องลงอะไรสมัครเป็นนายกอะไรเลย คือเราแบบแค่ login เฟซหรือว่า Google หรือว่า login ที่เขามีให้ก็เราก็สามารถเข้ามาเล่นได้กันแล้วนะครับผม เกมนี้ก็จะเป็นแนวแบบว่าสองมิติต่อสู้นะครับผมผมรู้สึกผมชอบเกมเป็นเออผมเป็นแฟนรีบอร์นอยู่แล้วไง ผมก็เลยแบบว่าโหลดเกมนี้มาเล่นเลยเพราะว่าผมเป็นแบบเป็นแฟนคลับรีบอร์นพอสมควรนะซึนะอะไรพวกนี้ ก็ผมชอบของผมนะครับผมก็เลยแบบ ไม่พลาดที่จะมาเล่นเกมนี้นะ เพราะว่าเป็นเกมที่เอ้ยเป็นเป็นอนิเมะที่ผมชอบอนิเมะ เออขวัญใจเลยอ่ะ ก็ผมมีขวัญใจแบบน้อยมากนะในเกมในหนังพวกเนี้ยเออแต่ เออคือชอบอ่ะเออทุกคนคือชอบก็คือชอบนะฮะ คือแบบรักก็คือรักหลงก็คือหลงนะครับผมอะไรประมาณนั้น เกี่ยวอะไรก็ไม่เข้าใจ โอเค ทุกคนเรามาอยู่ในเกมเรียบร้อยนะครับ ก็จะเกินเกินไปพักหนึ่งเฮ้ยเรากด อันนี้จะมี auto แบบ auto ด้วยนะทุกคนโอ้ยโดนต่อยมาดิก็มาดิครับเนี่ยก็แบบ ก็จะมีใส่ตัวละครได้ทั้งหมดสามตัวละครนะก็จะมีแบบสามารถ combo skill ได้ด้วยนะครับและถ้าเราเกตเกตอะไรเขาเรียกว่าเก็บเก็บเกตเต็มนะครับ ก็จะสามารถปล่อย ultimate ของตัวละครนั้นๆได้นั่นเองนะครับผม สมมติถ้าศัตรูอยู่ใกล้ๆเราก็สามารถเอ้ยว้าวผมวิ่งกลับมาถอยมาเอ้ยจะมาเข้าไปอย่างงี้ก็ได้แล้วก็ต่อยต่อยมันแล้วก็ปุ๊บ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 นี่ไงก็มาดิครับ ก็มาดิก็มาดิแล้วก็เปลี่ยนร่าง มาดิก็มาดิก็มาดิก็มาดิอืมมาดิก็มาดิครับ ก็มาดิครับ เนี่ยคือแบบ เป็นเกมที่ผมรู้สึกว่า สนุกพอสมควรนะสำหรับผมอ่ะผมชอบ แต่ตอนที่มันปิดไปอ่ะเออผมตอนนั้นผมก็เล่นอยู่นะทุกคนแล้วมันก็ปิดผมไม่ได้ลบนะครับ มันปิด มันปิดเกมไปนะครับ แล้วตอนนั้นผมก็แบบว่าได้ เอ เอ อาร์ เป็นครั้งแรกอ่ะทุกคนที่ผมมีคลิปสุ่มอ่ะ แล้วแม่งแบบโคตร fail เลย คือได้มาปั๊บแม่งปิดเกมหนีเราเลยอ่ะเออ โคตรโคตรปั่นเลย โคตรเสียดายเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราก็ต่อยไปครับผมต่อยไปแค่นี้แหละก็ไม่มีอะไรมากนะก็แค่ต่อยต่อยต่อยให้ตายไป เนี่ยแค่ต่อยไป อันนี้ชื่ออะไรโกคูดิลาปะถ้าจำไม่ผิด ผมไม่ได้ดูหนังนานแล้วเพราะมันจบไปแล้วไงผมไม่ค่อยได้ดูแล้ว ก็ต่อยไปครับผม อันนี้ตัวเป็นตัวปล่อยระเบิดนะเออแล้วปล่อยอะไรฝั่งนู้นล่ะลูก ก็แบบ ก็แบบมาดิครับ ก็มาดิก็มาก็ก็มาดีเนี่ยเห็นปะ ก็คือของจริงนะครับ โอ๊ยแล้วระบบมันก็จะมีแบบเยอะมากมายนะเกมนี้ผมบอกเลย ก็มีระบบทั้งระบบการ์ดนะครับ แบบใส่แบบใส่การ์ดเป็น combo ก็มีนะฮะ ทำให้ตัวละครเก่งขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นการเสริมมีอัพดาว มีการเสริมพลังอะไรพวกนี้เยอะแยะเลยนะ แคปซูลนะฮะ เออ แต่ผมไม่เห็นแหวนนะว่ะ ไม่น่าจะมีแหวนนะ จำไม่ผิด เออ ตอนตอนผมเล่นไม่ถึงหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ ว่าตัวเองเล่นถึงหรือยัง มันก็ออกมารัวๆเลยเว้ย อืม ปล่อย skill แม่งเลยจะจบๆ นี่ไงก็มาไม่ตายด้วยนะฮะ skill เราเบาขนาดนั้นเลยใช่ไหมลูก เวลาจะหมดแล้วลูก เวลาจะหมดแล้ว ก็มาดิ มาดิ ก็มาดิ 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 เฮ้ย ต่อยลม ต่อยลมก็แรงได้น้องๆ ตายที่เถอะ ตายสักทีเถอะ กว่าจะตาย ก็เสร็จด่านหนึ่งไปที่เรียบร้อยนะครับผม ก็เลยเป็นเล่นการเล่นประมาณนี้นะครับผม ก็ตอนนี้ก็จะมีกิจกรรม ผมไม่ได้โหลด ผมเขาเรียกว่าอะไรวะ ผมเพิ่งไม่เห็นเกมนี้ได้ไม่นานมานี้นะครับผม แต่เขาเปิดมาสักพักแล้วนะ ประมาณ ห้าหก วันแล้วนะ ตอนนี้ผมเล่นมันยี่สิบกว่าๆแล้ว ก็จะมีอีเวนต์นะครับ เนี่ย login เจ็ดวันได้ตัวละคร มันชื่อว่าอะไรวะ ไอตัวเนี้ยผมจำชื่อไม่ได้ใครรู้บอกด้วยนะ ไอตัวที่มันใช้แบบไว้ตรงมือแล้วก็แบบสีม่วงๆอ่ะ เออ ควงไปมาผมโคตรชอบแม่งเลย แม่งโคตรหล่อเท่หล่อเท่เลย นี่ครับผม จะหมดอีเวนต์นะครับผมวันที่ สามสิบ นี้นะครับผมในการสุ่ม สองร้อย ครั้งก็ต้องเติมแหละทีเดียวเชียว ต้องเติมถึงจะได้นะครับผมได้ เอ เอส อาร์ ไปครอบครอง แต่ถ้าอยากได้เร็วๆก็ต้องมาสุ่มนี่ ห้าสิบ ครั้งครับผมได้ เอ เอส อาร์ แน่นอน ตอนนี้เรามีอยู่ สามสิบ ใบแล้วก็จะมาสุ่มให้ทุกคนดูนะครับผมก็จะเป็น ผมจำชื่อเนี่ยจำชื่อไม่ได้ตัวเนี้ย แล้วก็ไอตัววัวนี่ครับที่มันชอบร้องไห้แล้วก็เข้าไปในระเบิดอะไรทุกอย่างแล้วก็กลายเป็นวัยหนุ่มนะครับวัยหล่อหล่อเหลาเอาการกันทีเดียวเชียว แล้วก็เก่งอยู่นะ ก็จะมีอยู่สามแบบครับอันนี้คือแบบธรรมดาแล้วก็เป็น rate ของซันซันอะไรซันซัตอะไรอย่างซันซัตเออแล้วก็ อันนี้มันชื่อว่าอะไรวะจะพูดว่าโกเอนจิ <laughs> ไอ้บ้าคนละคนละเรื่องเลย โอ้อะไรครับเนี่ยแล้วก็ตัวพระเอกอะผมจำชื่อไม่ค่อยได้ซึนะเออซึนะเออแล้วผมจะแต่ผมจะมาสุ่มอันนี้ครับผมเพราะผมชอบสองตัวละครนี้มากนะครับผม แต่ผมชอบขวามากกว่านะไอตัวเพราะมันหล่อดีหน้าเหมือนผมอะไรประมาณนั้นนะครับผมโอเคเรามาสุ่มกันเลยดีกว่าสามสิบครั้งก่อนที่จะไปสุ่มก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมโอเคเรามากดกันเลย คือการสุ่มเกมนี้เป็นการที่แบบไปไวมากไม่มีให้ลุ้นอะไรเลยปั๊บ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 มาเลย คือก็ต้องได้สักตัวขอสักตัวขอให้ตรง rate สักตัวโอ้โหแคปซูลมาทำไมลูกตัวสองอือหือไม่ใช่ไอตัวละครไอตัวนักมวยมาเฉยเลยเอ้าไม่ตรง rate นะครับผมได้ เอ เอส อาร์ ไม่ตรง rate นะครับผมเอ้ยอันนี้คืออะไรวะเปลี่ยนตัวละครร้อยเพชรเหรอใช่ไหมผมไม่แน่ใจผมไม่เปลี่ยนหรอกผมไม่เปลี่ยนนะผมจะเอาตัวนี้ ตัวมันผมก็เล่นทำไมเหรอผมจะเล่นเหมือนกันอุ้ยจะบอกได้ตัวเดียวเหมือนกันเลยเฮ้ยตัวเดียวจริงปะเนี่ยเกินไปลูกเอ้ยแคปซูลแคปซูลอะไรแคปซูล อาร์ ผมจะเปลี่ยนนี้ไหมไม่เปลี่ยนหรอกไปแล้วกดไปแคปซูลสายฮิวโอ้โหได้เศษนะฮะได้เศษมา ได้ซื้อนะอีกแล้วอะโอ้โห เกลือว่ะทุกคนได้มาอันเดียว คือผมสุ่มนี้มันไม่รู้ว่าผมได้แค่ตัวเดียวตลอดเลย สุ่มมากี่ครั้งก็ได้ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว คือไม่ให้ได้เกิดมากกว่าตัวเดียวไม่ได้หรอไงเนี่ยฮะ โอเครอบที่สองจัดไป ขอดีๆ ขอดีๆ จัดมา ขอสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวก็ได้จัดมา เปี้ยง โอ้โห ซื้อนะทำไมเนี่ยลูก มาทำไม ไม่เป็นไรเราเล่นไปเราไม่สุ่มเราไม่เปลี่ยนนะฮะ โอเคเราก็ไป แคปซูลอีกแล้วอ่ะทุกคนไม่สายระเบิดนะฮะวุบตัวอะไร อือหืออุ้ยสีทองด้วยทุกคน ไม่มันจะหมด อือหือคือแบบตัวละครไม่ได้แค่ตัวเดียวเหรอวะ ต่อแพ็คอะผมรู้สึกหงุดหงิดแล้วนะ โอ้โห เกิน เกินไป โอ้โห สีทองเยอะโอ้ทุกคนจะหมดแล้ว โอ้โห เรียบร้อยครับผม หมดเกลี้ยงแล้ว หมดแล้ว ไม่ใช่ไม่หมดแล้ว หมดแล้ว โอเค รอบสุดท้ายครับผม ภาวนาให้ได้ ถ้าไม่ได้ผมจะกดรีนะ ต่อให้ได้ตัวอะไรผมก็จะกดรีหาตัวนี้ รอบเดียว มันต้องมาเว้ยทุกคน มันต้องออก ออกเถอะ ออกหน่อยเถอะ ขอแหละเขาอยากได้จริงๆ เฮ้ย อะไรเหรอวะ มัน มันขึ้นเหมือนไม่เคยขึ้น โอ้โห กูคู่ได้ละ เรากดข้ามเลย เรากด เรากดเอาใช้รอยเพชรดูนะฮะ ว่ามันจะรีได้ไหม โอเค เราลองกดดูนะ ปึ๊บ เปลี่ยนให้ไหม มันจะเปลี่ยนเป็นอะไร ก็เข้ามาในเกมที่เรียบร้อยนะผม ก็จากนั้นมันก็หลุดมาเลยเว้ยทุกคน เออ แม่งเด้งหลุดเลยนะ แม่งขึ้นหน้าจอดำแล้วแม่งก็หลุดเลย แล้วผมก็ไม่ได้สุ่มเลยทุกคน ก็เกลือนะครับ คลิปนี้ไม่ได้ตัวละครที่เราต้องการในตรงเรทสักตัว ทำไมเกลือจังวะ ผมไม่เคยได้ตัวดีๆกับเขาเลย อยากได้มากเลยได้แค่นักมวยมาตัวเดียวตัวใหม่นะฮะ ที่เหลือก็เกมนี้ตัวละครไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะสำหรับผมนะ ก็ถือว่ายังน้อยอยู่นะครับ ตัวละครไม่ค่อยเยอะมากพอสมควรนะ ก็อย่ามาลืมมาเล่นกันนะครับผมก็จะมีอีเวนต์ตามนี้เลยนะทุกคนมาจับจองใช้สอยกันได้นะครับผม วันนี้ต้องแลกไปก่อนเลย ผมต้องการมากเลย โอเค คลิปนี้ก็มีแค่เพียงเพียงเท่านี้แหละทุกคน บ๊ายบายนะครับผม
Trapping out the bando. Fuck your squad.